สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงประเด็นนะปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์โลกวันนี้มาย้อนดูในตอนกลางกัน หลังจากที่มีการหยุดยิงในกาซานะครับระหว่างฮามาสกับอิสราเอลแต่ดูท่าทีแล้วเนี่ยไม่รู้นะว่าเป็นยังไงลุ่มๆดอนๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีการเปิดฉากสงครามรอบใหม่ หรือว่ามันจะเป็นแค่ละครนะครับ คือกาซายังค่อนข้างคลุมเครือแล้วก็อยู่บนเส้นด้ายอยู่ แผนหยุดยิงในกาซานะครับแล้วก็การปล่อยตัวกับการแลกตัวประกันนะ ของอิสราเอลนะกับนักโทษของปาเลสไตน์เนี่ย นะต้องบอกว่ามันยังคงมีความเปราะบางนะเหมือนอยู่บนเส้นด้ายมีความเปราะบางอยู่ คือต่างฝ่ายต่างมีการข่มขู่นะมีการเตือนกันนะด้วยคำรุนแรงอยู่ตลอดนะเหมือนกับขู่เฮ้ยนะเดี๋ยว จะเปิดสงครามเดี๋ยวจะไม่ยอมอย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ยอมอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเปิดประตูนรกอะไรประมาณนี้นะมีคำที่ขู่กันไปขู่มารุนแรง ล่าสุดก็มีการโจมตีนะครับของกองกำลัง IDF อิสราเอลนะฮะใส่เจ้าหน้าที่นะของกาซานะฮะ ซึ่งตามข่าวบอกว่าทำให้ตำรวจในกาซาเนี่ยเสียชีวิตไป3รายนะครับในทางตอนใต้กาซา นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเหตุการณ์มันยัง มีความคุกรุ่นอยู่พูดง่ายๆมันยังไม่ดับสนิท การออกมาขู่ของบรรดา ฝ่ายต่างๆนะครับนะรวมถึงล่าสุดเนี่ยของนายรัฐมนตรีเนทันยาฮูนะถึงการไม่ปล่อยตัวประกัน จนถึงคนสุดท้ายออกมาเนี่ย นะเขามีขีดเส้นตายไว้นะจำไม่ได้เมื่อไหร่ ทางเขานะไม่ถึงอิสราเอลเนี่ยแล้วก็ทรัมป์นะครับก็จะเปิดประตูนรกนะใช้คำนี้เลยนะเปิดประตูนรกก็อะไรฮะ ก็จะถล่มกาซา ส่วนทางฮามาสนะครับก็ขู่กลับเหมือนกันนะว่าถ้าอิสราเอลเนี่ย นะจะนะทำการเปิดการโจมตีนะครับ เปิดฉากการโจมตีกาซาอีกครั้งนะครับไม่ง่ายนะรอบนี้ กาซาก็ เรียกว่าพร้อม restart คือกลับมาเริ่มสงครามใหม่เหมือนกัน ก็จะสวนกลับนะครับด้วยสงครามนะโดยกล่าวว่าการหยุดยิงขณะนี้นะครับไร้ความหมายนะใช้คำเห็นไหม การหยุดยิงขณะนี้ไร้ความหมายแต่ก็ยังหยุดยิง แต่การแลกตัวประกันกับนักโทษก็มีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะใช้คำว่าการหยุดยิงขณะนี้ไร้ความหมายเพราะมีการละเมิดกันอยู่เหมือนกันที่เล่าให้ฟัง มีการโจมตีจาก IDF นะครับใส่เจ้าหน้าที่ของกาซาซึ่งเป็นตำรวจสามนายโดยอ้างว่า มีการละเมิดนะเข้าไปในเส้นทางที่ไม่รับการอนุมัติเนี่ยเป็นต้น ก็ไม่รู้นะครับว่ารอบใหม่เนี่ยใครจะเปิดก่อน คือไอ้ที่ขู่ไปขู่มาเนี่ยมันจะเตรียมเปิดรอบใหม่หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะมันแค่เป็นละครขู่ไปขู่มา แต่ลึกๆแล้วเนี่ยนะ กลุ่มฮามาสก็บอกว่าไม่เอาละเพราะว่าพินาศย่อยยับเลยนะฉนวนกาซานี่โอ้โหตัวนี้สภาพดูไม่ได้เลย คนเสียชีวิตก็ไปหลายหมื่น รายนะทั่วโลกก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะเพราะว่าอิสราเอลก็จัดหนักถล่มหนักเลย นะทางด้านชาวปาเลสไตน์ก็อพยพหนีไปหนีมาเสียชีวิตหลายหมื่น นะสหประชาชาติก็ทำอะไรไม่ได้ นะ ก็แปลว่าลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่อยากให้เกิดสงครามรอบใหม่อีกแล้วก็ได้ นะสำหรับกาซานะถ้าเราดูจากท่าทีของเนทันยาฮูแล้วก็ทรัมป์เนี่ยมั่นใจว่าอาจจะต้องการล้างทำความสะอาดกาซา ก็ถึงกล้าพูดในขณะที่ นะครับทางฮามาสก็ขู่ แต่ขู่เนี่ยจริงๆแล้วยังมีกำลังเหลือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ นะว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ว่าเห็นมาแล้วนะในช่วงประมาณปีกว่าๆว่าพินาศย่อยยับนะในกาซานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ